เอาค่อยๆเดินมาดิ ค่อยๆเดินมาโอ้โหเก่ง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  ยายผมนะครับ ออกมาจากห้องน้ำ เห็นหลานไม่ได้จะให้พาเดินอย่างเดียวเดินมายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs> โอ้กันเด้เก่งจังเลยมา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  ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน โอ้ยฮะค่อยๆจับไป นะฮะ แกเห็นหลานไม่ได้นะครับ แกจะใช้ให้มา พยุงแกเลย
อ่าไปเยอะไปเยอะ
<laughs> ถ้าไม่เห็นใครแกจะเดินเองนะครับ <laughs> แม่นปะ
อ่า
มานะ <laughs> ยายบุญทันนะครับเดี๋ยว เหลือ โอ้ย
ไม่พอ
เมื่อยแล้ว
อืม
เห็นหน้าร้านแล้วเมื่อยแล้ว พี่น้องเอาค่อยๆย่างมา
อืม อืม อ่า
เห็นหน้าร้านแห้งเมื่อยเดี๋ยว นี่นะ ถ้าหลานไม่มาแกจะวิ่งเลยนะ <laughs> นี่ครับถ้าแกอยู่คนเดียวแกจะยกไปเลยนะแกไม่เอาทีละก้าวนะแกไปทีเป็น29เลยนะครับ ไม่ได้ฟังเสียงนะครับ <laughs> แกหัวเราะนะครับ <laughs> หยุดละแกก็จะเหนื่อย <laughs> น่ะถือใจเขาเราถือใจ อามุดเข้าไป โอ้ เนาะ